4 ตัวนี้นะคะ จะซื้อตัวไหนดี สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Creed ค่ะ Royal Water ค่ะ Request โดยเพื่อนๆสองท่านนะคะ คือคุณมาริโอและคุณรติพรต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่อดทนรอคอย Request มานานมากแล้วกลิ่นนี้ โอเค และเดี๋ยวนุ้ยจะเปรียบเทียบด้วยนะคะว่ากลิ่นนี้ Royal Water เทียบกับ Neroli Sauvage นะคะ และเทียบกับ Creed Green Irish Tweed ที่โด่งดังของเขา และอีกตัวหนึ่งก็คือ MFK Maison Francis Kurkdjian Aqua Celestia Forte หรือว่าตัว EDP ของเขาใน 4 ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบ sample นะ จะซื้อตัวไหนดี สาเหตุที่นุ้ยเทียบกับอีก 3 ตัวนี้เพราะว่านุ้ยรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงแล้วก็ออกในแนวที่คล้ายๆกันที่นุ้ยรู้สึกนะคะ กลิ่นนี้สดชื่นมากๆตามสไตล์ที่เขาบอกนุ้ยไม่ได้รู้สึกถึงความ luxury แต่ว่าดูธรรมชาติดูจริงมัน luxury หรือว่าดูหรูหราในแนวนั้นมากกว่าค่ะกลิ่นนี้คิดโดยคุณโอลิเวียครีดนะคะ top note ของเขาก็เปิดมาด้วยกลิ่น citrus เลยค่ะ แล้วก็มีมิ้นท์เปิดมาเนี่ยเป็น citrus ที่ดมง่ายเบาสบายไม่ sharp ทีนี้เวลาเทียบกับน้ำหอมอย่างเช่นอของ Chanel Allure Sport หรือว่าVersace Homme Sport เนี่ย พวกนั้นจะมีพวกเกรปฟรุตหรือว่า citrus เหมือนกัน อันนั้นจะเป็น citrus ที่แหลมอะ เวลาเทียบกับพวกนี้ citrus ที่ออกมาจะนุ่มละมุนกว่าเยอะเลย แล้วก็ดมง่าย มีความ เขียว green ของใบมิ้นท์แต่ว่าไม่ได้มิ้นท์แรงออกมามากเท่าไหร่นะคะ จะเป็นเหมือนรวมๆมากกว่าสะอาดสะอาดนะคะ ตรงนี้นุ้ยจะสเปรย์ของ MFK เอาไว้นะคะ คือนุ้ยเลือกที่จะสเปรย์ตัวนี้เพราะว่าดูจากตัวโน้ตแล้วบวกกับที่นุ้ยได้ลองมาแล้วเนี่ย ตัวโน้ตของตัว MFK ซึ่งจะมีใบมิ้นท์เหมือนกันมะนาวเขียวมะนาวเหลือง petitgrain ก็คือกิ่งก้านใบของส้ม และมีดอกไม้ทั้ง mimosa jasmine นะคะ แล้วก็ดอก blackcurrant ด้วย ตอนเปิดมันมีความคล้ายกันตัวนี้ด้วย ตอนเปิดออกมารู้สึกว่ามีแนวที่ค่อนข้างคล้ายกัน แต่ว่าจะมีtwist บางอย่างที่ต่างออกมาเล็กน้อย ตรงนี้จะมีความเป็น citrus ที่เปรี้ยวหวาน และเดี๋ยวพอตรงถึง middle note เนี่ยมันจะมีพวก juniper berry ซึ่งทำให้รู้สึกว่ามันมีความ smoky woody อยู่หน่อยๆ ในขณะที่อันเนี้ยมันจะออกแนว floral หวานละมุน ออกแนวดอกไม้ citrus มากกว่า Neroli Sauvage ค่ะเขาก็จะมีความเป็น citrus สูงเหมือนกัน เพราะว่ามีมะกรูดเกรปฟรุตและดอกส้ม แต่ตามชื่อ Neroli Sauvage ก็คือจะดอกส้มนำ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เปิดเนี่ยความเป็นดอกไม้จะนำมากที่สุดนะคะใน สามกลิ่นนี้เนาะเกิดเทียบกับหนึ่งในตัวที่โด่งดังที่สุดของ Creed นะคะ Green Irish Tweed ออกแนวสดชื่นสะอาด สดใสเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีความ complex เพราะว่าเขามีใบเลมอน verbena นะคะนั่นก็จะออกมะนาวแล้วก็เขียวๆ บวกกับความที่มี violet leaf มีไม้ sandalwood ทำให้กลิ่นเนี้ยมันออกนวลละมุน เทียบกันแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเนื่องจากมันมี sandalwood ด้วยนะคะ ความเป็น citrus ของเขาไม่ได้โดดเด่นเท่ากับของ Royal Water Royal Water เนี่ยจะออกแนวใส citrus มากกว่าเยอะเลย อันนี้จะออกแนว complex มากกว่า มีลูกเล่นมากกว่า และนวลละมุนเท่ๆมากกว่าค่ะ คือถ้าสมมุติว่าไม่เทียบกันเนี้ย อันนี้นุ้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่สะอาดสดใสแล้วนะ แต่พอเทียบกันกลิ่น Green Irish Tweed เนี่ยจะดูนวลๆ powdery มากกว่าค่ะ ราคาของเขานะคะ 50 ml อยู่ที่ 310 เหรียญ นี่เป็นขนาด 100 ml นะคะ อยู่ที่ 415 เหรียญ MFK 70 ml จะอยู่ที่ 275 เหรียญค่ะ Middle Note ของเขาจะมี Juniper Berry นะคะ ตามที่นุ้ย research มา Juniper Berry เนี่ยจะกลิ่นเหมือนจินค่ะเหล้าจินนะคะ แล้วก็มีความแบบเผ็ดสไตล์พริกไทยอะค่ะ peppery สดชื่น spicy หน่อยๆนะคะ แล้วก็เขาบอกเหมือน intense ambrette ambrette คือเทียนชะมด เพราะฉะนั้นมันจะมีความ musky นวลๆอยู่ด้วย ผ่านมาสัก 15 นาทีรู้สึกว่า juniper ชัดขึ้น มันจะมีความ green ความ smoky ขมๆหน่อยนึง แต่ว่ากลิ่น citrus เนี่ยยังคงนำอยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่าเขามีมิติมากขึ้น ในขณะที่ของ MFK อะค่ะ ก็ยังเป็น citrus mint เหมือนกัน คือจะออกแนวคล้ายกันมาก สิ่งที่ต่างกันนะ คือมันต่างกันอยู่นิดเดียวอะตรงนี้มันจะมีความเขียวบางอย่างที่ต่างจากความเขียวตรงนี้ ซึ่งอธิบายได้ยากมาก และนุ้ยรู้สึกว่าทางด้าน MFK จะมีความเป็น floral นวลกว่า คือถ้าเทียบอันเนี้ยจะ citrus เยอะกว่า แล้วมันก็เลยออกแนวเหมือน sharp กว่านิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนื่องจากเขามีดอกไม้มากกว่าด้วย มันก็เลยทำให้ดูแบบนวลละมุนมากกว่าค่ะ ในขณะที่ Neroli Sauvage เนี่ย กลิ่นจะออกในแนวดอกไม้ดอกส้ม citrus คือจะออกแนวดอกไม้มากที่สุดใน 3 ตัวนี้ค่ะ ส่วน Green Irish Tweed กลิ่นนี้นี่จะออกแนวแตกต่างไปจาก 3 ตัวนี้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแนวสดชื่นเหมือนกันเนี้ยมันแนว forgery มากกว่าค่ะ มันมีความ complex อะไรอย่างอื่นมากกว่า Base Note ของเขาจะมี Musk และ Ambergris ค่ะ ตอนนี้ยิ่งมีความ smoky green ขมหน่อยๆ นะ ในความ green อันเนี้ยกับบวกความ woody ของไอ้ juniper berry เนี่ย มันยิ่งชัดเจนขึ้นมา กลิ่น citrus ก็จะอยู่ในระดับกลางๆ เป็นน้ำหอมสดใสที่ค่อนข้างแมนนะคะ คือถ้าเทียบกับ Neroli Sauvage เนี่ยรู้สึกว่าเป็นสดใสที่ออกผู้หญิงมากกว่ากลิ่นนี้ เทียบกับของ Maison Francis Kurkdjian นะ กลิ่นอันเนี้ยก็ยังคงดู lady มากกว่ากลิ่นนี้ค่ะ อันนี้จะออกแนวหวานดอกไม้ ส้มมิ้นท์เบาๆ หวานในสไตล์ดอกไม้มากกว่าอันนี้ค่ะ อันนี้จะหวานน้อยกว่าดูแมนกว่า คือมีความเป็น woody มากกว่าอันนี้ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ฟุ้งอะไรมากมายนะ รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยในหน้าหนาวฟุ้งมากกว่าของMFK อยู่นิดหน่อยค่ะ เหมือนกับว่ากลิ่นเขาแรงแล้วก็ชัดเจนกว่า พอยิ่งเวลาผ่านไปนะคะ สัก1ชั่วโมงเนี่ย กลิ่นเขาจะยิ่งนุ่มละมุนมากขึ้น คือช่วงแรกความเป็น citrus นุ้ยไม่ได้ถือว่ามันแหลมมากนะ แต่ก็ไม่ละมุนเท่าตอนหลัง หลังๆ โดยเฉพาะผ่านไป1ชั่วโมง Royal Water จะยิ่งนุ่มละมุน มีความเป็นเหมือน floral หน่อยๆ เกิดขึ้นด้วยนะคะ ทั้งที่เขาไม่มีดอกไม้ ถ้าเทียบกับตัว MFK ตรงนี้เขาก็ยังคงดูมีความนุ่มนวล เป็น floral มากกว่าอยู่ดี ตรงนี้ยังไงก็ยังรู้สึกมีความเป็นไม้มากกว่า ถ้าผ่านไป 2-3 ชั่วโมง กลิ่นตรงนี้ก็ยิ่งนุ่มละมุนมากขึ้น ยิ่งมีความรู้สึกเป็น floral หน่อยๆขึ้นด้วยค่ะ ยิ่งทำให้กลิ่น Creed แล้วก็ MFK มีความใกล้เคียงกันขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็น skin scent กลิ่นนี้มันก็จะยังคงออก ในทำนอง floral woody citrus ในขณะที่อันนี้ก็ออกในทำนอง citrus green นะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันทีเดียว รวมทั้งอันนี้ด้วย พอกลิ่น dry down แล้วทั้ง 3 กลิ่นนี้ใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก เรื่องความติดทน MFK ก็คือติดทนได้ 8 ชั่วโมงขึ้นไป อันนี้ก็ติดทนได้ 8 ชั่วโมงขึ้นไปเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นค่อนข้างชัดด้วย กลิ่น dry down อันเนี้ยชัดกว่าของ MFK นะคะ แต่ว่าติดทนได้พอๆกันเลย ถ้าเกิดอยากจะให้กลิ่นออกแนว citrus ชัดขึ้นเนี่ย ก็ฉีดลงบนเสื้อผ้ากลิ่นจะยิ่งชัดขึ้นค่ะ ในขณะที่อันเนี้ยตอนที่นุ้ยรีวิวไว้นุ้ยรีวิวตอนหน้าร้อนนะ กลิ่นหลุดเร็วมากบวกกับอีกอย่างนึงนุ้ยไม่แน่ใจว่าเพราะ batch หรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นนุ้ยยังไม่ได้มีกลิ่นนี้ แต่ว่าตอนหน้าหนาวนุ้ยลองกลิ่นเนี้ย ผิวนุ้ยอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งดีกว่าตอนที่นุ้ยลองอันนั้นนะนุ้ยไม่แน่ใจเกี่ยวกับ batch หรือเกี่ยวกับอากาศหรือเปล่านะ Green Irish Tweed นี้ก็กลิ่นติด 8 ชั่วโมงเหมือนกัน ใน 3 อันเนี้ย รวมทั้ง MFK ด้วย ซื้ออันไหนดี รู้สึกว่า 3 กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ได้เหมือนกันทีเดียว แต่มีความคล้ายกันมากและออกแนวโทน fresh เหมือนกัน อันนี้ fresh floral มากกว่า อันนี้ fresh woody herbal มากกว่า เพราะว่า juniper berry บางทีมันก็ออกแนวherbal สมุนไพรหน่อยๆ ในขณะที่ MFK จะออกในแนว citrus fresh green นะคะ คือมันมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยเท่านั้น ระหว่าง 3 ตัวนี้ถ้าจะต้องเลือกนะคะ ก็นุ้ยแนะนำให้เลือกไม่ Royal Water ก็ MFK ค่ะ รู้สึกว่ามีตัวใดตัวหนึ่งก็พอแล้วอะมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากพอที่จะต้องลงทุนซื้อ 2 ขวดเนื่องจากราคาเขาสูงทั้งคู่ ถ้าเป็นน้ำหอมในราคาที่อยู่ประมาณแบบ 70-80 เหรียญก็มี 2 ขวดก็ได้ แต่ถ้าระหว่าง 2 ขวดนี้จะต้องเลือกขวดใดขวดหนึ่ง Performance พอๆกัน กลิ่นหอมพอๆกัน ถ้าอยากแมนมากกว่าต้องมาอันนี้นะรู้สึกอันนี้แมนมากกว่า เพราะมันมีความ woody smoky หน่อยๆ ถ้าอยากแบบออกแนว chill นุ่มนวลกว่าไป MFK อะค่ะ ถ้าให้นุ้ยแนะนำเพื่อนๆนะ ทั้งๆที่นุ้ยมีขวดนี้ <laughs> นุ้ยแนะนำให้ซื้อ MFK ค่ะ เพราะว่าราคาถูกกว่านั่นเองนะคะ ถ้าเอาอันนี้มาเป็น candidate ด้วย ซึ่งจริงกลิ่นมันต่างกันนะ มี 2 ขวดไม่แปลก แต่ว่าขวดแรกที่จะซื้อ สมมุติว่าเราอยู่ใน budget แล้วเราจะต้องเลือกขวดเดียวนุ้ยแนะนำให้ซื้อ Green Irish Tweed ค่ะ เพราะว่าดูมีเอกลักษณ์มากกว่า ดูน่าสนใจกว่าค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความคล้ายกับ Cool Water แต่เนื่องจากกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่น fresh ที่มี twist ของความไม่ทั่วไปอยู่ แต่ว่าความทั่วไปมันก็ดูสูงกว่าตัวนี้ค่ะ MFK Green Irish Tweed แล้วก็ Royal Water ถ้าจะต้องเลือกนุ้ยคิดว่าซื้อขวดนี้ก่อนดีกว่าค่ะ น่าสนใจมากกว่า ทุกๆกลิ่นที่นุ้ยกล่าวมานี่นะ เป็นกลิ่นที่สดใสสามารถใช้ได้เหมือน daily life ทุกวันเด็กมัธยมก็ใช้ได้เลย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้ได้หมดเหมือนกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย